ของดีจากเยอรมันเครื่องอัดฟางยี่ห้อ Claas เพิ่งลงจากตู้เช็คแห้งหมดดีขนาดไหนดียังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะครับวันนี้นะ เราได้นำสินค้านะครับเป็นเครื่องอัดฟางยี่ห้อ Claas นะครับตัวลงตู้มาเลยนะครับเป็นตัวเก่านอกนะครับ มาเลยนะครับเป็น Markant 50 หรือ Markant 55 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ครับเราก็ได้ทำการทดสอบเครื่องไปแล้วนะครับในเบื้องต้นนะแต่วันนี้เราก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีอะไรตอนแรกที่เราเข้ามานะครับมีอะไรบางชิ้นที่เราต้องแก้ไปนะโดยสิ่งแรกที่เราอยากจะมาแนะนำคือตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวสเปคเครื่องนี้นะครับตัวนี้นะอย่างแรกที่เราอยากจะบอกคือเจ้าตัวน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ที่1ตัน นะครับ 1,150 กิโลหมายถึงเจ้าตัวนี้นะครับ ถามว่า เจ้าตัวนี้ปีผลิตเนี่ยครับจริงๆอะผมก็หาข้อมูลมายังไม่ได้ตีแตกมากนะครับแต่อย่างนึงที่เรารู้คืออย่างตัวนี้ครับประมาณปี 2008 ถึงปี 2010 นะครับโดยประมาณนะเลขที่ผมหาได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็เป็นของเก่านอกแน่นอนนะครับลงตู้มาเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับว่าลงตู้มาเป็นยังไงเนาะ ตัวต่อมาเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับอย่างแรกที่เราทำคือมันมาถึงยางมันแตกนะครับเราเปลี่ยนยางให้นะครับ แล้วมีโซ่นะครับโซ่เราก็อัดจระบีใหม่ให้นะครับอัดจระบีให้ทุกวัน รวมถึงซีลบางตัวนะครับอย่างซีลตัวนี้เราแกะมาแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับมีเฟืองบางตัวที่เราเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงสเปคก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคก้อนของมันเนี่ยมาดูเลยก็ได้เนาะ ตัวนี้นะสเปคก้อนมันนะครับทางด้านฐานล่างนะครับเขาเรียกว่ากว้างเนี่ยนะ กว้างอยู่ที่46เซนนะครับ กว้างที่46สูงนะครับความสูง ของก้อนเนี่ยครับอยู่ที่36เซนนะครับความยาวนะครับเราสามารถปรับตั้งได้ตั้งแต่40เซนจนถึง1เมตรนะครับเราปรับตั้งได้เลยเนาะ ส่วนเชือกที่ใช้นะครับก็เป็นเชือกทั่วไปประมาณเบอร์10นะครับ ตัวนี้ต้องใช้เบอร์10นะครับเพราะมันถือว่ามันรัดค่อนข้างแน่น เบอร์จริงเบอร์10อย่างนี้ยังถ้าเป็นเชือกแบบท้องตลาดทั่วไปยังถือว่ายังเล็กไปสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เชือกก็เป็นความสำคัญเนาะ เดี๋ยวมาเรามาพูดถึงระบบการทำงานกัน เดี๋ยวเรารันตัวเปล่าให้ดู ส่วนรถแรงม้าที่ใช้นะครับแรงม้าที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ย เราใช้ประมาณ45แรงม้าอัพนะครับ รถที่ใช้แทรกเตอร์นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นอย่างอีเซกิ40แรงก็ใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขามีเทอร์โบเนาะแต่ยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็เน้นว่าประมาณ45แรงขึ้นไปนะครับ เนาะอ่ะ ปั่นรอบ PTO ที่540นะครับหลักๆนะ หลักการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเอาหนวดกุ้งนะครับ กวาดขึ้นไป แล้วก็จะมีตัวกวาดหนวดกุ้งครับกวาดขึ้นไปเนาะจะมีตัวกวาดเข้าไปนะครับสองหัวนะครับ จะเป็นสองมือ สองแขนลองดูได้นี่ตรงนี้สองแขนนะครับ มันจะกวาดเข้าไป แล้วประตูตัวนี้ครับ มันจะเปิดปิด มันจะเปิดปิดนะเดี๋ยวรันให้ดูนะเปิดปิด เปิดปิดปุ๊บแล้วจะมีลูกกระทุ้งนะครับ ในการอัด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  แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเดี๋ยวนะบอกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยหมุน ตัวนี้นะครับ เป็นเชือก ชุดเชือกมัดเนี่ยครับ ก็จะมาบอกก็จะ ตัวนี้นะครับชุดเชือกมัดเราเป็นการตั้งของเรานะครับ แล้วก็ชุดเชือกมัดก็จะมัดนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็จะดันออกมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราลองรันตัวเปล่าให้ดูก่อนเนาะ รันเลย เนี่ยครับรันตัวเปล่า มันจะกวาดเข้าไปไหมครับมันจะสัมพันธ์กันกวาดกวาดเปิดปิดกวาดกวาดแล้วกระทุ้งก็ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปส่วนตัวหนวดกุ้งก็กวาด กวาดเข้ามานะครับ ดู ชุดยอย ดูชุดลูกกระทุ้งครับ นี่ครับชุดลูกกระทุ้ง ดูครับมันจะหมุนทำงาน แล้วก็ ตัวนี้ครับพอมันกระทุ้งออกมา แล้วมันก็จะดันตัวนี้นะครับ ดันออกมาแล้วก็ชุดมัดก็จะทำงานถึงสุดแล้วเขาก็จะมัดใหม่ เดี๋ยวเราไปลองดูเลยว่าอัดจริงๆเป็นยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราทำการสาธิตการใช้งานอัดจริงนะครับ คือตอนนี้มันไม่มีฟางเนาะเราเลยเอาซื้อฟางมานะครับแล้วก็มันแกะออกแล้วลองให้เขาอัดดูนะครับว่ามันอัดแล้วเป็นลักษณะยังไงแต่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าอัดแบบนี้นะมันจะไม่ได้แน่นเหมือนกับการอัดที่วิ่งไปนะครับเพราะว่ามันไม่สม่ำเสมอในการกินเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำงานของมันเนี่ยอัดแล้วจริงๆเป็นยังไงนะ ไป เนี่ยครับหนวดกุ้งเขาก็จะ กวาดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวแขนสองแขนก็จะกวาดเข้าไปนะครับเห็นไหมเอ่ย กวาดครับแล้วลูกกระทุ้งก็อยู่นั่นนะครับ จะกวาดเข้าไป เปิดปิดตลอดเวลาไหมครับมันจะสัมพันธ์กันระหว่างแขนกับตัวนี้ ถามว่าอัดเร็วไหมอัดเร็วนะครับ ก้อนหนึ่งเป็นไม่ถึงนาทีนะครับ นาทีนิดๆโดยประมาณ แล้วก็อยากจะแจ้งลูกค้านะครับก้อนแรกเวลาเราอัดจะไม่ค่อยสวยนะครับจะสู้ก้อนที่2ก้อนที่3ไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ย เนี่ยเชือกไอ้ตัวนี้เชือกไม่มัดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอันนะนี่ตั้งละ ตัดละก้อนใหม่ นี่เวลาตัดนะครับ เวลาเราตั้งตัวนี้นะครับ ว่าความยาวของก้อนจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูกันเลยครับ เนี่ยตัดละใกล้ๆตัดละ มาละ ตัดแล้วครับเห็นไหมตัดละ ตอนนี้ไม่ได้นะ พอได้ละ เดี๋ยวรอเนี่ยครับมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอดูชิ้นงานก้อนแรกกับชิ้นงานก้อนที่2กันดูนะว่าเป็นยังไง เอาอีกเยอะๆเลย เดี๋ยวดูวางไว้ก่อนก็ได้ อันนี้เราตั้งประมาณเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราก้อนนี้ประมาณ80เซนเดี๋ยวเราตั้งใหม่นะครับเป็นเมตรหนึ่ง รอดูผลงานกัน ก้อนนี้ มันเดินยาว เนี่ยครับประมาณก้อนที่3เนี่ยมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราตั้งให้ยาวขึ้นนะครับ ตั้งง่ายมากก็คือหมุนเกลียวน็อตตัวนี้แล้วก็บิดหมุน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 ให้มันยันน้อยลงก็ยาวขึ้นทันทีนะครับ ตัดเลย อ๋อ ยาวขึ้นเนี่ย นี่นะครับ เราตั้งมานะที่เราบอกไป โอ้ นี่ นะครับเราตั้งได้นะครับ น้ำหนักอันนี้เดี๋ยว นี่ประมาณเมตรหนึ่งอันนี้ประมาณ80เซนโดยประมาณนะครับ ก็ แต่ที่ผมแจ้งมานะครับ การอัดเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับรับได้ เชือกรัดแน่นอยู่ แต่ว่าตัวที่เราอัดไปเนี่ยครับเราไม่ได้เดินอะไรไหม เราไม่ได้เดินหน้ายาวนะครับมันก็จะอีก feel หนึ่ง มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อยากทำดำไปเอาไปเลยเดี๋ยวเขาอัดเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามันกินเต็มๆจริงมันใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะ ตัวนี้นะครับ Markant 55เนี่ยเรานะครับก็ขายเลยนะเรามีอยู่2ตัวนะครับแต่ตัวเนี้ยเราพร้อมแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะเรากำลังการทำอะไรอยู่นะครับ ตัวเฟืองต่างๆเนี่ยเราก็สั่งผลิตได้นะครับอะไรต่างๆเรามีนะครับ สั่งได้เลยนะเพราะว่าเราได้ทำการร่วมทุนกับสอแทรกเตอร์ตากฟ้านะครับรวมถึง เจพีที แทรกเตอร์ เนี่ย เราก็ทำการขายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเครื่องอัดใบอ้อยกับเครื่องอัดฟางเราก็มีอะไรพร้อมเลยเนาะ ตัวนี้นะ Markant 55เราขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับ 299,000 บาทนะครับนี่เอามาเพิ่มแล้วเนาะถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์0อะไรวะ 090 4455583อย่าลืมนะครับ 299,000 บาทอย่าลืมนะว่าสเปคดีขนาดนี้เก่านอกแท้ขนาดนี้มีอะไรให้ด้วยถ้าใครชอบก็มาซื้อได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย